ซินแสดังทำนายปี 2568 มีคนดวงไม่มีแผ่นดินอยู่ เตือนสิ่งที่ต้องระวังหากเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ ยุบสภาและเลือกตั้งใหม่ หน้าตาเป็นแบบไหน เปิดโง่เฮง เปิดดวง อนุทิน 2568 เกิดปีมะเมีย ปีหน้างูพันขาม้า พลวันพลเก มันไม่ดีณเวลานั้น เหมือนมารับปัญหา อุงอิงขึ้นมาก็มารับปัญหา ฉะนั้นขึ้นมารับปัญหา แก้ปัญหา กับเสวยสุขไม่เหมือนกัน ขึ้นมาได้แต่ต้องเผชิญปัญหานิดนึง ท่านอนุทิน ช่วงคางนี้สวย วันเดือนปีเกิดท่านก็ดี ที่บ้านที่ทำงาน กระทรวงมหาดไทยก็ดี มีส่วนช่วยเสริม ช่วงนี้คือดี ปลายปีหน้าพ้นเคราะห์ จะไปดีปี 69 ถึง 70 2 ปีนั้นดีมากๆ เมื่อถามว่ามีดวงเป็นนายกไหม อาจารย์ตอบ ตามดวงมี เมื่อถามว่าปีหน้าไหม อาจารย์ตอบ อย่างที่อาจารย์บอกไม่ควรรีบด่วนในช่วงนี้ แต่บางทีถึงจังหวะที่ให้ก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรค พ้นแล้วจะเสวยสุขสบายๆ อยู่ที่ท่านตัดสินใจ ปี 2568 ระวังเรื่องผู้หญิงจะมาสร้างความเดือดร้อนให้ ผู้หญิงไม่ว่าใครทั้งนั้น เพื่อนร่วมงาน หรือนายกองค์อิงก็ได้ หรือคนรอบตัวที่เป็นผู้หญิง เมื่อถามว่าไม่ใช่เรื่องชู้สาว อาจารย์ตอบ เรื่องการทำงานที่ขัดใจหรือขัดแย้งกับผู้หญิงต้องระวังไปเลย เพราะท่านเข้าเคราะห์ไปแล้ว ตั้งแต่ 2-3 เดือนที่ผ่านมา ปีหน้าหากมีการเลือกตั้ง อนุทิน 50-50 ท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเกิดปีกุลเดือนขาน อายุตอนนี้อยู่ในเคราะห์จนถึงมิถุนายน 68 แต่ 29 มกราคม 68 เข้าสู่ปีมะเสงตามหลักตรุษจีน ดวงคุณพีรพันธ์หลังตรุษจีน เข้าเคราะห์หนักกว่านี้อีก เพราะเจอปีมะเสง เมื่อถามว่ามีโอกาสเป็นนายกไหม ตอบ นอกจากบิ๊กตู่แล้ว นอกนั้นไม่มีใครที่มาเป็นเบื้องหลังและเป็นแบ็ค เมื่อถามถึงดวงของท่านประวิตรและท่านประยุทธ์ บิ๊กป้อมผมเสียดายจริงๆ ดูดวงท่านมา10 กว่าปีแล้วนะ ปีที่ผ่านมาท่านอยู่ในเคราะห์ปีชง ผมเคยเตือนตั้งแต่ปี 63 ถึง 67 เรื่องการเลือกตั้ง ว่าควรจะเลือกภายในปี 65 อย่ามาเลือกปี 66 ปีนั้นไม่แน่ใจ มีประชุมหรืออะไร เลยต้องมาเลือกตั้งพฤษภาคม พอมาเลือกตั้งตรงนั้น อาจารย์บอกเสร็จแน่ เสร็จจริงๆ เพราะช่วงนั้นอยู่ในเคราะห์ บิ๊กป้อม บิ๊กตู่อยู่ในเคราะห์ แต่มาพ้นเดือนกรกฎาคม แต่ตอนเลือกตั้งอยู่ในเคราะห์ ท่านอนุพงศ์ก็ไม่มีอะไร สามเสาหลักนี้ต้องอยู่ด้วยกัน มีใครมาล้มก็ไม่ได้ ช่วงหลังบิ๊กตู่มีปัญหากับบิ๊กป้อม เพราะบิ๊กป้อมดึงธรรมนัสเก็บไว้ เลยขัดแย้งกันกินใจกัน แล้วอาจารย์มีโอกาสเข้าไปสวัสดีท่าน ท่านย้ายที่นั่งที่บ้านป่ารอยต่อไปนั่งติดเจ้าที่ ที่นั่งนั้นไม่ดีใครชี้แนะ ปรากฏว่ามีซินแสผู้หญิงมาดูให้ อาจารย์ก็บอกคนใกล้ตัวท่าน ให้ไปบอกท่านให้ย้าย ท่านก็อารมณ์เสียอยู่เรื่อย แต่ก็ไม่ย้าย เมื่อถามว่าท่านโดนของหรือเปล่า อาจารย์ตอบไม่รู้ อาจารย์คิดว่าเรื่องพวกนี้ไม่เหมือนในอดีต ถ้าไม่อย่างนั้นคงแช่งชักหักกระดูก คงเผายันกันแล้ว ตั้งแต่เสื้อเหลืองเสื้อแดงตายกันเป็นแถวแล้ว เมื่อถามว่ามีโอกาสโดนลมเพลมพัดไหม อาจารย์ตอบ จริงๆดวงอยู่ในเคราะห์จะเป็นคนหงุดหงิดง่าย จริงๆท่านเป็นคนใจดีเป็นคนง่ายๆ ท่านเสียเพราะความใจดี แต่ 21 พฤศจิกายนนี้จะพ้นเคราะห์แล้ว แล้วปีหน้าเป็นปีที่ดีของท่าน แต่ว่าห่วงเรื่องสุขภาพของท่าน ใส่กางเกงต่ำแล้วพุงยื่นมาข้างหน้า ในทางโหราศาสตร์จีนไม่ดี พุงยื่นก้นปอด ซึ่งเป็นโครงสร้างโง่เฮงที่ไม่ดี เคยบอกท่านแล้วแต่ท่านก็ยังใส่แบบนั้นอยู่ เมื่อถามว่าปี 2568 ประวิตรมีโอกาสเป็นนายกไหม อาจารย์ตอบ คิดว่ายากหน่อย แล้วยังนั่งจุดเจ้าที่ก็เสร็จเลย จุดโง่กุ้ย คือจุดห้าผี ดึงให้คนนั่งอัมพฤกษ์อัมพาต มะเร็งถามหา สุขภาพแย่ไปเรื่อยๆ จะคิดอะไรก็ผิดพลาด ส่วนท่านประยุทธ์จันทร์โอชาหลังจากนี้ ท่านยืนตรงนั้นดีแล้ว คิดว่าน่าจะมีคนอื่นมาแทน ตอนนี้สบายๆไม่ต้องเครียด ตัวตายตัวแทนมีเยอะ ท่านก็อยู่สบายๆไม่ต้องมายุ่งแล้ว แต่โง่เฮงท่านคางสวย ยังมีโอกาสมารับผิดชอบอะไรต่อมีอะไรได้ แต่ว่าช่วงนี้คงต้องปล่อยให้ตามนั้นก่อน อยู่เบื้องสูงไปก่อน คงยังไม่ลงมาสู่วังวนที่วุ่นวาย คุณภูมิธรรมเวชยชัย ระวังเรื่องปัญหาสุขภาพถึงขั้นเข้าโรงพยาบาล เตือนเลยนะ คุณเท้ง ณัฐพงศ์ ปีหน้าเข้าเคราะห์ยากหน่อย อายุเดินอยู่ที่ตา เดือนกุมภาพันธ์ เริ่มเข้าเคราะห์ ตามดวงจะไปดีโดดเด่น ปี 2570 เมื่อถามว่าถ้ามีเลือกตั้ง อาจารย์ตอบ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ลำบาก แต่ถ้าเทียบกับคุณอนุทิน อนุทินมีเปอร์เซ็นต์มากกว่า เมื่อถามถึงเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรกลับประเทศไทย อาจารย์ตอบ สักพักหนึ่งทุกอย่างลืมเลือน ก็กลับมาแบบคนปกติเลย ตอนนี้อย่ากลับมาสร้างปัญหาเลย ให้ประเด็นมันยิ่งร้อนระอุเลย ดวงบิ๊กต่าย พลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชร หลังเข้ารับตำแหน่ง เจองานยากเลย คดีดิไอคอนทุนสีเทา ทนายอายุ 59 ขึ้น 60 อยู่ในเคราะห์มารับเผือกร้อน แทนที่จะเข้ามาแล้วเสวยสุข เข้าเคราะห์ถึงพฤษภาคม 2568 แต่อย่างที่บอกกรมตำรวจประตูหลักฮวงจุ้ยไม่ดี ต้องเปลี่ยนทางเข้าออกใหม่ ต้องแก้ประตูด้านหลัง ยุบพรรคเพื่อไทยดวงในเคราะห์ตั้งแต่ในช่วงกรกฎาคม มีเวลาตัดสินใจที่ผิดพลาด ตั้งแต่ชั้น 14 หรือนัดกันประชุมบ้านจันทร์สองล่า ตอนนี้ฮวงจุ้ยมันเปลี่ยนยุค ก็ต้องดูที่ทำการพรรคบางแห่งจะมีส่วนเกี่ยวโยง คุณทักษิณดวงอยู่ในเคราะห์ อุ๊งอิ๊งเจอดวงไม่เกื้อหนุนด้วย เมื่อถามว่าท่านทักษิณมีสิทธิ์กลับมาเป็นนายกไหม อาจารย์ตอบ อย่าเลยขนาดยังไม่เป็นยังวุ่นวายขนาดนี้ ถ้าเป็นจะขนาดไหน ไม่อยากให้ขึ้นมาตรงนั้นอีก ดีไม่ดีจะเหมือนโดนัลด์ทรัมป์ก็เคยบอกดวงจะมีอันเป็นไป เมื่อถามถึงเรื่องของสงครามโลกครั้งที่3 อาจารย์ตอบ สะท้อนไหม มะเส็งธาตุไม้ไม่ใช่ไฟ ไม่น่าจะเป็นสงครามโลก ทุกคนแสดงแสนยานุภาพของตัวเอง ทุกคนไม่อยากเป็นจำเลยของโลกอาจจะเป็นการนำของคนอื่นมาเป็นตัวทดลองอย่างยูเครนและรัสเซีย ถ้าตุ้มตามจริงก็โดนหมดทั้งเมืองแหละ แต่นี่ก็ยืดเยื้อไปเรื่อย จะเห็นว่าจังหวะโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาพร้อมท่าทีแข็งกร้าว เขาไม่กล้าที่จะมาเป็นจำเลยของโลก จีนก็มีอาวุธ ดวงโดนัลด์ทรัมป์ปีจอธาตุไฟ เหมือนปากปีจอ เขาเกิดเดือนมะเมียม้า ถือว่าดีอายุ 79 อยู่ในเคราะห์ก็มารับปัญหาที่ต้องแก้ แต่ปีหน้ากลางปีเขาดีแล้ว แต่ปี 69 จะดีมากๆ เนินคางเขาสวย สงครามโลกยาก อาจจะมีแค่ขู่ๆกัน แต่สิ่งที่เราต้องระวังคือสงครามการค้ามากกว่า อาจจะมีการบีบบังคับกัน โดยซินแสภานุวัฒน์พันวิชาติกุล สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ